ตอนนี้เรามาถึงมาเลเซียแล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในสนามบินนะ เดี๋ยวกำลังจะหาอะไรกินก่อน อ๋อ ไปเราไปกินกันว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายก็ กว่าจะได้กินหิวแทบตาย อันนี้คือเป็ด เป็ดอะไรไม่รู้ เป็ดหรือเนื้อไม่รู้ครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดู อืมมันหวานอ่ะ หวานมากเลย อืม หวานจริงครับ ส่วนอันนี้ก็อันนี้อร่อยอร่อยนะแต่หมูหวานไปหน่อย อืม มีมะเขือเทศหั่นแว่นด้วย นี่กับมะเขือเทศไทยครับ ก็หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จออกมาเนาะก็คือข้าวทานได้หมดนะ คือหมูมันหวานอะ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวเราจะไป ไปนั่งรถไฟเข้าเมืองดีกว่าเนอะไม่ไม่ไม่รถไฟแพง สี่ร้อยกว่าบาท เข็ดตั้งแต่ เอ่อแท็กซี่เมื่อคืนละพันสองไง เดี๋ยวขึ้นบัสไปดีกว่าชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เรามาถึงทางออกแล้วนะครับ เดี๋ยว ไป หาซื้อตั๋วกัน เดี๋ยวเรา จะไปแลกตังค์กันนะครับ ที่ ที่นี่ เขาจะรับเงินไทยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ฮัลโหล change ริงกิต พาสปอร์ต โอเค ตอนนี้กำลังแลกตังค์นะครับ สี่ร้อย น่าจะได้ สิบ ริงกิต โอเค thank you เผื่อไว้ครับพอดีแต่เรามีบัตรเอ่อ บัตรเอ่อ Paynet ของ เอส ซี บี อยู่ อันนี้เผื่อเผื่อไว้เฉยครับ บางบางร้านถ้าเป็นร้านเล็กเขา จะรูดบัตรไม่ได้เหมือนสิงคโปร์ ได้เหรียญเหรียญ เหรียญริงกิตมั้งครับเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว ได้เยอะเหมือนกันนะ โอเค เอ่อ ตอนนี้แลกมาแล้วนะครับ มีสิบ สี่สิบริงกิตกับอีกเท่าไหร่นะเนี่ย อันนี้โอเค แลกมาได้สี่สิบริงกิต เผื่อไว้ครับ อันนี้ เอาไว้เป็นตั๋ว ซื้อตั๋ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อ บัตรอ่ารถบัสกันนะครับ เอ้ยโทรศัพท์ไม่ connect อ่ะ โอเค มันน่าจะต้องลงบันไดเลื่อนนี้ไป มาตามทางนะครับลง ก็คือไปล่างสุดเลยไปชั้นล่างนู่น ชั้นเนี่ย เดี๋ยวลงบันได ตรงนี้ต่อ ต้องไปซื้อรถ ตั๋วรถบัสครับ ตั๋วรถบัสมีเป็นรอบนะ ถ้าพลาดรอบไปก็โอ้โห ต้องนั่งรอ นานเลยอะ เท่าที่ดูสนามบิน เอ่อของมาเลเซียที่จะไป kuala lumpur ก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ Terminal สอง หลังจากเดินมาเรื่อยๆก็จะเห็น เอ่อป้ายที่มันเขียนอยู่สีน้ำเงินฟ้าแดงครับโอเค แล้วก็ เดินมาดูเลยนี่ไง มันจะเขียนว่า Ticket Bus อ่ะ เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ รอรถก็ถึงเที่ยง ถ้าไม่เอาก็ไม่ได้ ช่องเจ็ดจะมีช่องเจ็ดกับช่องแปดที่เปิดนะครับวันนี้ ช่องเจ็ดจะรับแค่เงินสด ช่องแปดรับบัตรด้วย โอเคครับเดี๋ยว เราไปรอรถบัสกัน ไปรอที่ เอ หก รถออกช่วง รถมาที่เที่ยงสิบห้าโอเคครับไปหาที่รอกัน ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับอ๋อ เสาพวกนี้มันจะเขียนบอกอยู่ว่า เอ หนึ่ง เอ สี่ เอ ห้า แล้ว เอ หก อยู่ไหนอะ เจอป้ายแล้ว เอ หก ไปทางนี้ เดินไปเรื่อยๆไปรอ เอ่อค่าตั๋วนี่มัน สิบห้าริงกิต แปดสิบตีไปแปดอ๋อริงหนึ่งริงกิตแปดบาทเนาะ แปดสิบร้อยยี่สิบนะครับค่าตั๋วเข้าเข้าเมือง เอ แปด เอ เก้า เอ สิบ เมื่อกี้ผมถาม ป๋าเขานะที่เป็นคนมาเล เขาบอกว่า เอ หก อยู่ฝั่งนู้นฝั่งที่เราเดินมาที่แรกอ่ะ มันชัวร์เปล่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดินไปดู ต้องบอกว่าศูนย์หก ศูนย์นี่คือ A นะครับศูนย์หกนี่ก็คือ เอ หก อย่างฝั่งนู้นศูนย์ห้า ก็ก็คือ เอ ห้า ศูนย์เจ็ดก็คือ เอ เจ็ด เราต้องรอตรงนี้ครับ เดี๋ยว รอรถมาก่อนนะ
อ่าตอนนี้ก็คือ บัสเขาจอดรับเติมน้ำมันนะ ก็ดูราคาน้ำมันของ Shell V-Power ของเขาลิตรละ สองจุดหนึ่งห้า ริงกิต ตีเป็นไทยก็ สิบเจ็ด บาทนิดๆเองอ่ะ ที่ไทยโอ้โหของเชลสี่สิบหกบาทอ่ะ
เรานั่งรถบัส หลังจากลงรถบัสมาก็เดินมา เรื่อยๆนะครับเดินมาทางซ้ายนะ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกัน